ครับหลัง เราเปิดฝาข้อเบรกมาแล้วเราก็เจอหน้าตาตรงนี้ครับเป็นชุดกลไกของเบรกนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนถอดนะครับ ถอดขั้นตอนแรกนะครับเราก็ปลดสปริงตัว ยึดเขาเรียกว่า ยึดแป้นปรับเบรกอัตโนมัตินะฮะ ถอดสปริงออกมาก่อนตัวนี้นะครับ จับมั่นๆหน่อยนะครับแล้วก็กด หลุดแล้ว นี่ครับเวลาเกาะมันจะเกาะลักษณะนี้เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ ถอดสปริงตัวล่างครับที่ตัวยึดแป้นเบรกทั้งสองข้างออกนะฮะ เหมือนกันครับ คีมจับครับ ให้มั่นๆครับแล้วก็ โยกนิดเดียว นี่ครับ หลุดแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ถอดอ่าเขาเรียกแป้นยึดผ้าเบรก ทั้งสองข้างครับเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนถอดนะครับก็ อ่า เขาเรียกว่าตัวล็อกเนี่ย เกือบทุกรุ่นจะเหมือนเหมือนกันหมดอาจจะมีบางรุ่นเป็นเกือกม้าแล้วก็มีสปริงครับแต่การทำงานไม่แตกต่างกันมากครับ หลักการมันก็คือแค่ตัวยึดขาไว้เฉย เสร็จแล้วเราก็ทำการดันตรงนี้ให้มันลงปลดล็อกลงมานะครับเดี๋ยวดูวิธี ล็อกอยู่ลักษณะแบบนี้ เราก็ตีครับตีตรงนี้หลุดให้มันหลุดลงมา เคาะเคาะเคาะ มันก็หลุดออกมา แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็คงชุดนี้ไว้ก่อนนะครับและเราก็ทำการค่อยๆขยับ แล้วก็ยกทั้งชุดผ้าเบรกออกมาเลยนะครับ โดยขยับจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับนะครับ หลุดออกมาแล้วไปครับ เสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดชุดนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมาเริ่มทำความสะอาด ให้เหมือนใหม่เลย แต่ถ้าอันที่จริงแล้วนะครับถ้า อุปกรณ์ของมันเลยมันจะมีชุดน้ำยาหรือสเปรย์ฉีดทำความสะอาดสำหรับเกี่ยวกับการล้างเบรกโดยตรงเลยนะครับ ถ้าใครมีก็ใช้นะครับ แล้วบอกกันครับตอนนี้ผมยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับหากสปอนเซอร์หรือผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้เห็นคลิปนี้แล้วก็เมตตานะครับ นำอุปกรณ์หรือว่าสเปรย์ที่ผมต้องการมาให้ด้วยได้นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีนะครับเดี๋ยวผมก็ใช้ ผงซักฟอกไปก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ต่อไปมาดูวิธีการใส่ชุดผ้าเบรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำ สายดึงเบรกมือนะครับ ใส่ที่ก้ามปู ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ให้เราประกอบอ ชุดกลไกให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับในลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ก็นำชุด กลไกใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะมีบาก เราก็ใส่ให้ตรงบากให้เรียบร้อยครับในลักษณะนี้นี่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว นะครับ เรา วางไว้ก่อน นำชุด สปริงนะครับเกาะให้เรียบร้อย นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเกาะอีกฝั่งหนึ่ง ครับ อ่าหลุดนะครับ ครับแล้วก็เราห้อยไว้ก่อน นี่ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรานำชุด ปรับเบรกนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ นำมาประกอบได้เลย ในลักษณะนี้นะครับ ใส่ชุดฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับ อ่าผิดผิดครับผิดฝั่งครับฝั่งนี้ครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็นำชุดนี้ครับ ลงจากด้านบนนะครับค่อยๆหาจังหวะดีๆนี่ครับ ดันเข้ามา นี่ครับ ง่ายๆ ง่ายๆไม่ยากครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราใส่น็อต ใส่ตัว ยึด ด้านนี้ครับตัวนี้ วิธีการใส่ตัวคล้องนะครับเราก็ใส่ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอานิ้วประคอง แล้วก็เช็คตรงนี้เกี่ยวเกี่ยวสปริงตัวนี้เข้ามานะครับ นะครับ นิดเดียวครับ นี่ครับเกี่ยวแล้วครับนะครับ เกาะแล้ว ต่อไปแล้วก็ชุดนี้ยกขึ้นไปเลย นะครับ ครับ ตัวนี้มันก็จะ ล็อกอยู่ในตำแหน่งมันแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว ครับ อย่าลืมใส่สปริงเข้าล็อกนะครับ โอเคครับ ใช้เข่าช่วยนิดนึงนะครับดันค้างไว้ก่อน แล้วก็ง้างฝั่งนี้ ค่อย ลงไป ไม่ยากครับ อ่า เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราพักไว้ก่อน ผ่อนคลายผ่อนคลายครับ เสร็จแล้วก็นำชุดนี้ครับ ดูให้มันตรงล็อกนะครับด้านล่างโอเคล็อกได้แล้วค่ะ จัดระเบียบครับ ดันลูกสูบช่วยนิดนึงครับนี่ลักษณะนี้ แล้วก็เอาเข่าดันไว้ ต่อไปก็ครับนี่ครับ ให้มันเข้าล็อกลักษณะนี้ แล้วก็ มือขวาครับง้างออกมือซ้ายครับกดลูกสูบไว้ ครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็มาจัดระเบียบ ให้มันเท่าๆกัน โดยการเคาะเคาะ โอเคครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็ ล็อกนะครับ ตัวนี้ออกแรงสักนิดนึงนะครับนิดเดียว ก็ ดันเข้าไปให้มันจมล็อกนะครับ ครับเสร็จแล้วบิดครับ เรียบร้อยครับ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ บิดเช่นเดิมครับล็อกไว้ครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ทำการ ใส่ เขาเรียกว่าตัว ปรับเบรกมืออัตโนมัตินะครับให้มันตรงล็อกนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ นำสปริงนะครับมาเกาะ โอเคครับ เรียบร้อยครับสุดท้ายก็ สปริงยึดด้านล่างนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมใส่ฝาครอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ครับกับการอถอดประกอบ ผ้าเบรกหลังครับของรถvigo ผมว่าจริงๆแล้วครับมันไม่มีอะไร ยาก เกินกว่าความสามารถของเรานะฮะ เพียงแต่ว่าเราอยากจะศึกษามันจริงหรือเปล่าอยากจะทำมันจริงๆหรือเปล่าผมว่ามันมีแค่นั้นเอง อะไรที่เราคิดว่ายาก เพียงเพราะว่าเราคิดแต่เรายังไม่ได้ลงมือทำแต่พอเราลงมือทำแล้วผมคิดว่าไม่มีอะไรเกินความสามารถแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและติดตามทางช่องรายการ Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ดูนะครับว่าจะมีคลิป อะไรดีๆออกมาอีกครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ